เมื่อเรื่องไส้กลายเป็นเรื่องสนุก ดัชชี่ไส้ศาสตร์ ศาสตร์แห่งการดูแลไส้ในแบบคนรุ่นใหม่ รวมตัวของเด็กมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ระดมความคิด แก้วิกฤตไลฟ์สไตล์ทำร้ายไส้ในแบบคนรุ่นใหม่ ในหัวข้อ คนรุ่นใหม่ไส้ต้องดีกับดัชชี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Fat
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมไส้ศึกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Love at First Sight นะคะ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราทีมไส้ใจเธอกินได้ชื่อด้วยนะ
ความรู้สึกวันนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบพวกเราก็แบบทุ่มเทกันมากๆกับงานนี้ค่ะ พวกเราก็ได้อะไรเยอะมากๆจากงานนี้ค่ะ นอกเหนือจากที่เรียนมาในมหาลัยก็ได้แบบว่าพัฒนาตัวเองแล้วพวกเราก็แบบได้สนิทกันมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ทุ่มเทเวลาในการแข่งเคสในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่แบบได้สร้างความทรงจำด้วยกัน แล้วก็เราสนุกมากๆ ระหว่างที่แบบว่าร่วมกันช่วยกันคิดไอเดียต่างๆ ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าโครงการ Idea Excellence นะคะเป็นโครงการที่แบบว่ามีประโยชน์สำหรับน้องๆมหาลัยค่ะ ที่จะได้แบบว่าฝึกใช้ความรู้ของตัวเองที่เรียนมาเนาะแล้วก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ถ้าเกิดน้องๆมีเวลาหรือว่าอยากจะฝึกใช้ความรู้ฝึกทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ยก็มาสมัครโครงการนี้เยอะๆได้เลยค่ะ
จุดประกายให้ทุกคนหันมาดูแลลำไส้ เพราะไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่ ดัชชี่ไส้ศาสตร์ อยากเห็นคนไทย ไส้ต้องดี